สวัสดีท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เมนูอาหารใต้โบราณอีกแล้วนะคะ ลูกเห็ดทอดหรือว่าลูกเห็บทอดนั่นเองค่ะ ก็เป็นเมนูจากมันสำปะหลังนะคะ ส่วนผสมและวิธีทำเรามาดูกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ใบเล็บครุฑนะคะ ใช้เป็นยอดอ่อนหรือว่าใบอ่อนของเขานะคะ ก็จะมีความหอมมากๆเลยค่ะ และก็มันสำปะหลังนะคะ เราก็จะนำมาเอาไส้ของเขาออกก่อนค่ะ นำมาขูดแบบนี้นะคะ เป็นมันสำปะหลังดิบ แล้วก็เรานำมาขูดให้ได้เนื้อแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องนะคะ ก็เป็นเครื่องแกงกะทิแบบปักใต้ค่ะ ส่วนผสมก็จะคล้ายๆกับทอดมันนะคะ มันสำปะหลังที่เราขูดไว้นะคะ เราก็นำเครื่องแกงกะทิที่ตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกะปินะคะ เพราะว่าเครื่องแกงใต้เราไม่ได้ใส่กะปิเอาไว้นะคะ สูตรเครื่องแกงกะทิหรือว่าพริกแกงกะทิปักใต้เดี๋ยวดาด้าค่อยใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ตรงคำอธิบายใต้ชื่อคลิป เพราะว่าได้ทำไปหลายรอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ เป็นอ่ามะพร้าวกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะคะ หรือว่าหลายท่านก็เรียกว่ามะพร้าวห้าวนะคะ ก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายแค่นิดเดียว ถ้าท่านที่ทานหวานก็เพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ ใบเล็บครุฑและก็ใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูก็จะหอมมาก ถ้าท่านไม่มีก็ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าใบมะกรูดก็ได้นะคะ ไข่นะคะ วันนี้ก็ไข่ใบเล็กนะคะ ใบไม่ใหญ่ แล้วก็เป็นไข่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะไม่แดงนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆ ขยำขยำนะคะ เราทำอาหารทานเอง เรามีความสุขที่เราได้ทำนะคะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นๆบี้ๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้ใหญ่เกิน และก็ไม่ต้องให้หนาเกินนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทอดกันค่ะ ดาด้าก็จะทอดใบชะพลูก่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทอดเป็นใบมะกรูดก็ได้นะคะ และก็แนะนำสำหรับเมนูนี้นะคะ ท่านสามารถจะใช้เป็นไก่สับ กุ้งสับ หมูสับ ใส่เพิ่มไปได้ค่ะ แต่ดาด้าก็ทำสูตรโบราณนะคะ ใส่แค่มะพร้าวแล้วก็มันสำปะหลังนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืม กลับด้านนะคะ แล้วก็ไฟอย่าแรงเกิน ไฟอย่าเบานะคะ ถ้าเบาจะอมน้ำมันทันทีเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าหอมมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกเห็ดทอด หรือว่าลูกเห็บทอดของเราค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ